ล่าสุดครับคุณผู้ฟังครับข่าวด่วนและข่าวใหญ่เหตุการณ์โศกนาฏกรรมที่งานดูไบแอร์โชว์ปี สองห้าหกแปด ที่เพิ่งผ่านไปหมาดๆเมื่อวานนี้เอง ใครจะไปคิดครับว่าเครื่องบินรบที่อินเดียตกระหว่างแสดงโชว์ แต่มันไม่ได้ตกครั้งแรกครับ บอกเลยว่าปีปีหนึ่งอินเดียเครื่องบินตกหลายลำมาก เรื่องนี้ไม่ได้มีแค่เครื่องบินตกครับ แต่มันสะท้อนไส้ในของกองทัพอากาศอินเดียออกมาหมดเปลือก วันนี้เราจะมาไล่เรียงกันทำไมที่อินเดียเครื่องบินตกบ่อยเหลือเกิน ตามด้วยการเจาะลึกเจ้าเครื่องเทจัสที่เพิ่งตกไปจนถึงปัญหาการฝึกนักบิน และการเปรียบเทียบกับชาวบ้านเขาว่าทำไมคนอื่นเขาไม่ตกกันบ่อยขนาดนี้
อือหือ ล่าสุดนี้ถึงกับตกขณะแสดงเลยนะคะ
ใช่เลยครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน ปี สองห้าหกแปด เวลาประมาณบ่าย สองสิบ นาทีที่งานดูไบแอร์โชว์สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ซึ่งเป็นงานโชว์เครื่องบินระดับโลก ขณะที่ผู้ชมทั่วโลกกำลังจับตาดูลีลาการบินผาดแผลงของเครื่องบินขับไล่ แอล ซี เอ Tejas Mark วัน หมายเลขเครื่อง แอล เอ ห้าศูนย์สองหก ของกองทัพอากาศอินเดียอยู่นั้น จู่ๆ เครื่องก็เกิดอาการเสียการควบคุมขณะทำท่าบินระดับต่ำและดิ่งพสุธากระแทกพื้นอย่างรุนแรง จนเกิดระเบิดไฟลุกท่วม จึงทำให้นักบินฝีมือดีอย่างนามัน